ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการใช้งาน Zoom นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเราโหลดโปรแกรม Zoom นะคะ ลงในเครื่องเราแล้วนะคะ จะมีไอคอนตัวนี้นะคะ เป็นรูปวิดีโอนะคะ เป็นไอคอนสีฟ้า ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา ทีนี้เราก็เลือกที่ Join a Meeting จะมีให้เราใส่โค้ดข้างบนนะคะ ซึ่งโค้ดตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขค่ะ เราสามารถเอาตัวเลขมาได้จากในกลุ่ม LINE นะคะ ที่เป็นทางทีม ICT นะคะ จะส่งเป็นการส่งลิงก์เชิญ ส่ง Meeting ID ให้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ในคอม เราสามารถคลิกที่ลิงก์ตรงนี้เข้าไปได้เลย แต่ถ้าเกิดเราใช้ในมือถือนะคะ เราจะต้องกรอก 2 ช่องนี้ลงไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะลองทำแบบเป็นการกรอกตัวเลขลงไปนะคะ ค่ะสำหรับ Meeting ID นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขตัวบนนี้นะคะ ที่ตัวเลขจะยาวๆนะคะ กรอกไปเลยค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการตั้งชื่อ ถ้าเกิดเราตั้งชื่อตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เข้าไปในโปรแกรมเราจะไม่ต้องตั้งชื่อใหม่ แต่ถ้าเกิดเราลืมหรืออย่างไรนะคะ ในโปรแกรมก็จะมีปุ่มนะคะ ให้เราสามารถ rename ได้ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เลือก Join ค่ะ ระบบนะคะก็จะถามหา Meeting Passcode นะคะ ก็คือรหัสผ่าน 6 ตัวนะคะ รหัสผ่านก็จะเอามาจากตรงนี้ค่ะ Passcode 813231 เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ กดที่ Join Meeting ค่ะ ระบบก็จะถามอีกค่ะ Video Preview Join with Video หรือ Join without Video นะคะ เลือกที่ Join with Video ค่ะ แล้วก็จะถามอีก Join with Computer Audio เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อไมค์ในคอมเรา ถ้าเราไม่คลิกนะคะ จะไม่สามารถเปิดไมค์ได้ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะได้มาเป็นหน้าต่างแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของห้องประชุม Zoom ที่เราเข้ามานะคะ ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นการแนะนำเครื่องมือนะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็นไมค์ ถ้าเกิดมีคำว่า mute ขึ้น และไมค์ยังไม่เป็นกากบาทสีแดง นั่นแสดงว่าเรายังเปิดไมค์อยู่ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราเปิดไมค์อยู่ สังเกตตรงไฟสีเขียวนะคะ ที่มันกำลังกระพริบกระพริบกระพริบ แสดงว่าเราพูดอยู่ ต่อไปวิดีโอค่ะ เมื่อถ้าเกิดไม่มีขีดกากบาทสีแดงขีดค่า แสดงว่าวิดีโอยังเปิดอยู่ แต่ถ้าเกิดเราปิด แสดงว่าวิดีโอจะปิดแล้ว ก็จะขึ้นหน้าจอเป็นตัวนี้นะคะ โคราช1ก็จะขึ้นชื่อเราที่เราตั้งไว้ตอนแรกค่ะ ทีนี้เราอยากใส่ background เราเห็นเพื่อนๆใส่ background สวยๆ เราจะทำอย่างไรนั้น คลิกหนึ่งครั้งตรงนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมบนขึ้นค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ จะมี Choose Background ตรงนี้ค่ะ ประมาณคำสั่งที่ 3 นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็น background ให้เลือกแล้ว กดเครื่องหมายบวกเล็กๆนะคะ ตรงมุมบนขวา เมื่อกดเครื่องหมายบวกเสร็จปุ๊บ กดที่ add image add image เป็นการเพิ่มรูปภาพ add video เป็นการเพิ่มวิดีโอค่ะ เราเลือกที่ add image เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปหารูปได้เลยค่ะ อย่างเช่นตองนะคะ ตองจะใช้เป็นรูปตัวนี้ เมื่อตองคลิกเสร็จแล้วปุ๊บ สังเกตตรงนี้นะคะ จะขึ้นเป็นรูปที่เราเปลี่ยนมา เมื่อเสร็จแล้วกากบาทหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะได้เป็น background ของเราแล้วนะคะ ทำไมยังไม่เห็นรูปตองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตองใช้กล้องอีกกล้องหนึ่งอยู่นะคะ ก็เลยไม่ทำให้ไม่เห็นรูปตอง แต่ถ้าเกิดตองหันกล้องเข้ามาหาหน้าตองปุ๊บก็จะเห็นเป็นหน้าตองอยู่ในนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ตองหันกล้องไปทางอื่น ค่ะ และคำสั่งต่อไปนะคะ เป็นคำสั่ง ผู้เข้าร่วมประชุม ค่ะ ค่ะ
เป็นหน้าจอของผู้เข้าร่วมประชุมลองเอาเมาส์ไปคลิกหนึ่งครั้งได้เลยนะคะ
อันนี้
ตองทำเป็นตัวอย่าง
ก็จะขึ้นมาแค่2คน
ถ้าเกิดกรณีที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะขึ้นผู้เข้าร่วมประชุมขึ้นมาเยอะอยู่
ค่ะทีนี้การปิดไมค์เราจะดูยังไงว่าคนนั้นยังไม่ปิดไมค์ นะคะ เรากรณีเราเป็น host อยู่แล้วจะขึ้นคำว่า host ขึ้นข้างหลังแบบนี้ host มีก็คือของฉันนะคะ ก็คือเราเป็น host อยู่ ก็คือเราพูดอยู่ปกติ ทีนี้เราอยากปิดไมค์ user เราจะรู้ได้ไง user คนไหนเปิดไมค์นี่นะคะ เห็นไมค์ที่กำลังพูดอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดไมค์กำลังกระพริบอยู่แบบนี้ แสดงว่า user ท่านนั้นกำลังเปิดไมค์อยู่ เราก็ทำการปิดไมค์โดยเอาเมาส์ไปชี้หนึ่งครั้งไปชี้นะคะ แล้วมันจะมีคำว่า mute ขึ้นมา คลิกหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ ถ้าเกิดไมค์เป็นรูปสีแดงแบบนี้ แสดงว่าเราปิดไมค์แล้ว นะคะ แต่ถ้าเกิดไมค์ยังเป็นกระพริบกระพริบแบบนี้อยู่ แสดงว่าเรายังไม่ได้ปิดไมค์ลองคลิกอีกหนึ่งครั้ง ค่ะ อันนี้ก็จะปิดไมค์แล้ว และคำสั่งต่อไปค่ะ เป็นคำสั่งการสนทนาหรือแชท ลองคลิกได้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างการแชทออกมา การแชทเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถพิมพ์ลงไปในห้องนี้ ผู้เข้าร่วมประชุมที่เข้าร่วมประชุมก็จะเห็น หรือเราสามารถส่งคู่มือ ส่งระเบียบการประชุม ส่งข้อมูลต่างๆ ที่เราอยากให้สมาชิกในห้องทราบนะคะ ซึ่งต้องแนะนำให้มันเป็นไฟล์ของ PDF ในการส่ง ข้อมูลลงในช่องแชทนี้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ตองก็จะ แสดงตัวอย่างนะคะ ไฟล์ตรงนี้ต้องทำเป็น PDF ไว้แล้ว ตองอยากให้ที่ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับไฟล์นี้ ก็ดึงไฟล์จากในเครื่องคอมค่ะ แล้วก็เอามาลงในหน้าต่างนี้ ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการที่เราส่งไฟล์ลงในกลุ่มแล้ว สมาชิกทุกท่านก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของหน้าต่างแชทค่ะ ต่อไปสำคัญที่สุดนะคะของการประชุมนะคะ ก็จะเป็นการ share screen นะคะ การ share screen คลิกหนึ่งครั้ง ค่ะ การ share screen ถ้าเกิดเราต้องการแชร์งานตัวไหนนะคะ ให้เปิดงานตัวนั้นเอาไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรา อย่างเช่น อันนี้ต้องเปิดเป็น PowerPoint ไว้ นะคะ เพื่อที่จะแชร์ PowerPoint ทีนี้เรามาดูหน้าต่างของการ share screen การ share screen ก็จะมีการแชร์ทั้งหน้าจอเป็นคำสั่งแรกคำว่าสกรีนเมื่อเราคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะแชร์ทั้งหน้าจอเราเลยที่เรากำลังทำงานอยู่ตอนนี้ ซึ่งคำสั่งนี้จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ทีนี้ตองจะแชร์ PowerPoint เราก็มาเลือกหาแท็บ PowerPoint ค่ะ ค่ะ เพราะว่าข้อดีของการเลือกแชร์เฉพาะหน้าต่าง ก็คือต่อให้เราพับจอหรือเราทำอะไรไปใช้ตัวงานโปรแกรมอื่นอยู่ สมาชิกก็จะไม่เห็นหน้าจอเรา จะเห็นแค่เฉพาะ PowerPoint ที่เราเลือกแชร์ไว้ อันนี้เป็นข้อดีของการ share screen เฉพาะโปรแกรมนะคะ ค่ะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ เราเลือกแชร์ ค่ะ ทีนี้สมาชิกก็จะเห็นเป็นการแชร์สไลด์แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกดที่ stop share ค่ะ ก็จะกดที่ stop share นะคะ ก็จะเป็นการสิ้นสุดการ share screen แล้วกรณีเราอยากแชร์คลิปวิดีโอนะคะ ให้กดที่ให้ไปเปิดวิดีโอขึ้นมาสักหนึ่งคลิปค่ะ เมื่อเรากดวิดีโอขึ้นมาแล้วนะคะ เรากดที่ share screen แล้วเราเลือกวิดีโอตัวนั้น นะคะ ถ้าเกิดเป็นคอมตองมันจะเป็นคำว่า movie TV แต่ว่าของเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะขึ้นคำว่าอะไร ให้คลิกหนึ่งครั้งนะคะ เราเลือกที่คำว่า share sound สำคัญนะคะ ตัวนี้ขอ mark ไว้เลยนะคะ share sound เพราะว่าถ้าเราไม่กดปุ๊บเสียงไม่ออกค่ะ จะเป็นแค่รูปภาพเคลื่อนไหวเฉยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคลิกคำว่า share sound ค่ะ แล้วก็แชร์เลย ค่ะ
นาง ที่จังหวัด
ก็จะเป็นคลิปที่เราเลือกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะพูดถึงปัญหาของการ share screen นะคะ เคยมีกรณีหนึ่งนะคะ ที่มีผู้แชร์ผู้อื่นนะคะ ที่เข้าร่วมประชุม share screen เข้ามา ทีนี้ตองจะขอแนะนำให้คนที่เป็น host นะคะ เลือกปิดการ share screen ไว้ โดยคลิกที่ปุ่มลูกศรตรงนี้นะคะ คลิกเลือกหนึ่งครั้ง เลือกที่ Advanced Sharing Option เมื่อคลิกหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บ นี่ค่ะ มาดูหัวข้อที่ 2 Who can share นะคะ ใครสามารถแชร์ได้บ้าง ให้คลิกเป็น Only Host นะคะ อันนี้เป็นการกรณีที่มีผู้อื่น share screen เข้ามา เมื่อเรากด Only Host เสร็จปุ๊บกากบาทหนึ่งครั้ง ต่อไปสมาชิกท่านอื่นจะไม่มีใคร share screen ได้ เมื่อวิทยากรมาหรือเราเริ่มจะบรรยายเนื้อหา ให้เรากดคลิกเปิดนะคะ โดยการคลิกปุ่มเดิม คลิกตรงนี้นะคะ share screen คลิกเลือกหนึ่งครั้ง เลือกที่ Advanced Sharing Option แล้วเราก็กดที่คำว่า All นะคะ เป็นการเปิดการ share screen อันนี้กรณีที่วิทยากรมาหรือเราต้องการที่จะ share screen แล้ว ถ้าเกิดวิทยากรยังไม่มาหรือเรายังไม่ต้องการที่จะ share screen อาจจะเป็นการทดสอบระบบหรืออะไรต่างๆ แนะนำให้กดที่ Only Host ไว้ก่อนนะคะ ให้ปิดการ share screen ไว้ก่อนนะคะ การสมาชิก share screen เข้ามา เมื่อต้องการเปิดแล้วให้เลือกที่ All Participants นะคะ เป็นการเลือกที่จะเปิดการ share screen จากนั้นเราก็เริ่ม share screen ได้เลย ค่ะ ต่อไปนะคะ กรณีที่มีสมาชิก share screen ขึ้นมาแบบนี้นะคะ กรณีที่มีสมาชิก share screen ขึ้นมาแบบนี้ เราที่เป็น host เราจะทำอย่างไร เราต้องมือไวนะคะ อย่างแรกมือไว ตาไวค่ะ ให้เลือกที่เล็กๆตรงนี้ค่ะ View Option ลองเอาเมาส์ไปคลิกนะคะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังคลิกไม่ได้นะคะ แต่ในสถานการณ์จริงนะคะ จะมีอยู่แล้วค่ะ บางท่านอาจจะเผลอกดหรืออะไรก็ตามนะคะ เราเลือกที่ View Option คลิกหนึ่งครั้งนะคะ เลือกที่ Stop Participant Sharing นะคะ เป็นการหยุดการ share screen ของสมาชิก แต่ว่าเราต้องมือไวนะคะ เมื่อมีการ share screen ผิดมา ซึ่งในหน้าจอนี้ก็จะเป็นการ share screen ของโทรศัพท์มือถือ เมื่อ share screen มาเสร็จปุ๊บ มือเราต้องไวคลิกหนึ่งครั้ง กด stop ค่ะ เป็นการหยุดหรือปิดการ share screen ของสมาชิก ค่ะ และขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ Record หรือการบันทึกการประชุม เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วคลิกหนึ่งครั้ง ระบบจะถามว่า Record on this computer หรือ Record to the cloud นะคะคำสั่งแรก Record to computer ข้อดีก็คือว่า เมื่อจบการประชุมเราสามารถนำคลิปนั้นกลับมาใช้ได้เลยนะคะ ส่วน Record to the cloud ข้อดีก็คือว่ามันจะทำให้คอมพิวเตอร์เราไม่หนัก แต่ข้อเสียมันคือต้องรอเวลาประมวลผล หากเราต้องการที่จะใช้วิดีโอนั้นณตอนนั้นเลย เราจะไม่สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ เราจะใช้คำสั่งเป็น record on the computer นะคะ ต่อไปเป็นคำสั่ง breakout room อันนี้เป็นคำสั่งในการแยกห้องย่อย ในหน้าจอของเพื่อนๆ น่าจะยังไม่ขึ้นนะคะคำว่า breakout room เพราะว่าคำสั่ง breakout room จะขึ้นเฉพาะคนที่เป็น host หรือ co-host ถ้าเกิดในห้องประชุมอยากให้มีการแบ่งห้องประชุมย่อย ให้เลือกที่ breakout room คลิกหนึ่งครั้งจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นการใส่จำนวนห้อง ว่าเราจะให้มีการประชุมกี่ห้อง ตองจะสมมุติเป็น 3 ห้อง ต่อไป assign automatically นะคะ ก็คือเป็นการดึงสมาชิกแบบอัตโนมัติ คำสั่งที่ 2 assign manual นะคะ ก็คือเป็นการดึงสมาชิกโดยที่เราเป็น host เป็นคนกำหนดเองว่าสมาชิกคนนั้นจะอยู่ห้องนี้ สมาชิกคนนี้จะอยู่ห้องนี้นะคะคำสั่งที่ 1 จะไม่ค่อยแนะนำค่ะ จะแนะนำเป็นคำสั่งที่ 2 ก็คือเป็นการเลือกโดยที่เราเป็น host เป็นคนจัดการเอง คลิกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลือก create ค่ะ ก็จะขึ้นมาแล้ว room 1 room 2 room 3 แต่ละห้องเปลี่ยนชื่อได้นะคะ เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนชื่อ rename ห้อง 01 rename 02 rename 03 ค่ะ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ ต่อไปเป็นการเอาสมาชิกเข้าสู่แต่ละห้อง ในที่นี้นะคะ ตองทำมี 2 user นะคะ มี 2 สมาชิก 2 ท่านที่อยู่ในห้องนี้ การที่เป็น host นะคะ ก็ดึงสมาชิกโดยใช้คำสั่ง assign ค่ะ กด 1 ครั้งนะคะ จะมีชื่อสมาชิกขึ้นอยู่ตรงนี้ คลิกที่ชื่อสมาชิกที่ต้องการเอาลงตามห้องค่ะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราจัดการดึงสมาชิกลงทุกห้องแล้ว ให้เรากดที่ Open All Room ค่ะ วันนี้ตองยังไม่กดนะคะ ค่ะ กดที่ Open All Room เพราะเมื่อกดเสร็จปุ๊บคำสั่งนี้จะเป็นการแยกห้องให้สมาชิกเลยนะคะ ค่ะ และคำสั่งต่อไปค่ะคำสั่งสุดท้ายนะคะ จะเป็นการจัดหน้าจอของการประชุม อย่างเช่น เราอยากให้โชว์หน้าจอทั้งหมดในการประชุม เราจะทำอย่างไร เราอยากให้ขึ้นเฉพาะหน้าจอที่มีวิทยากรพูด เราจะทำอย่างไร ให้มองที่มุมบนขวาค่ะ View นะคะ ตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ มันจะมีคำว่า Speaker Gallery Full Screen Speaker นะคะ เมื่อกดหนึ่งครั้ง จะเป็นการแชร์หน้าจอที่วิทยากรหรือผู้พูดนะคะกำลังพูดอยู่หน้าจอจะขึ้นมาตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ชอบ เราอยากได้แบบมุมมองที่หลาย ๆ คน เราก็เปลี่ยน เราเลือกที่ Gallery ค่ะ ก็จะขึ้นมุมมองหลาย ๆ คนมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การแนะนำการใช้โปรแกรม Zoom เบื้องต้นนะคะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆ น้องๆ จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ